สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ก็ซึ่งว่ามื้อนี้บ่าวอ้วนก็ได้เดินทาง ที่ว่า ขึ้นมาที่หมู่บ้านน้ำยาวเนาะก็เลยจะ ทำมาทำภารกิจเนาะก็เลยจะผ่านที่ว่าเป็นเรือนของน้องซักเนาะ พุ่นแหละพี่น้อง อยู่เทิงภูพุ่นแหละ เนาะหลังจากนั้นแล้วก็บ่าวอ้วนก็จะได้แวะขึ้นไปหาเบิ่งเนาะ ไปเยี่ยมยามเพิ่นเบิ่งเนาะว่า เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะเรือนเพิ่นเนาะก็สิยังสิคงรักษา ตามที่ว่าเราได้แนะนำหลังจากที่ว่าเราได้มอบบ้านมอบเรือนแล้วเราได้แนะนำให้กับ ครอบครัวของน้องชายซักเนาะรักษาเนาะ ทำความสะอาดอนามัยแม่นหยังนะเนาะบ่าวอ้วนก็บ่ได้มาโดนแล้วแหละเนาะ เดี๋ยวนี้บ่าวอ้วนกับบ่าว ไทดำเนาะนี่ ก็จะได้เดินทางไป
สบายดีพี่น้อง
เนาะ
มาติดตามชมเรื่องราวเอ่อ การ มาเยี่ยมยามน้องซักอีกครั้งหนึ่งเนาะมากับบ่าวอ้วนเพิ่น
อืม แล้วนี้เราก็จะได้เดินทางขึ้นไปหาเรือนเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เส้นทางที่เราจะขึ้นเมื่อ รถจักรเขาก็ขึ้นบ่ได้พี่น้องเนาะนี่ มาแตะกี้ก็ฝนตก ทางตึบ อ่าพี่น้อง ดินอันนี้ติดเกือบขนาดเลยพี่น้องดินน่ะ ฝนตกลงน่ะ อ่า อ่าพี่น้อง คือจะเป็นทางแบกขึ้นเฮือนเนาะ บ่ว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่เนาะ โอ้พี่น้องเพิ่นได้ปลูกกล้วย เพิ่นข้าปลูกใหม่ๆเด้อพี่น้องกล้วยเนาะนี่ มันก็จะมีหมากนัดได้เนาะ นี่ โอ้ก็พอดีเพิ่นไข่ตูเนาะ โอ้ส่วนว่าทางหลังก็จะ เพิ่นก็จะได้ถางหมดเนาะ ทางเพิ่นก็จะปลูกกล้วยเป็นบ่อนเป็นบ่อนไปเนาะ อันนี้บ่าวอ้วนก็จะได้เข้าไปหาเพิ่นเบิ่งเนาะว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่เนาะ เออเดี๋ยวน้องอุทัยเนาะ เออสบายดี
สบายดี
สบายดีเนาะ
โดย
ไปยังมา น้องน้องไปยังมา
อยู่ น้องอยู่
ฮะ
อยู่
อยู่ บ่ไปหยังเต้
บ่
อันนี้เป็นหยังนี่ธงหยัง ธงกระสุน ของไผนี่
ของเฮา
ไปยิงหยัง ยิงนกอ่ะ
โดย
<laughs> ได้จักตัวยิงนกกัน หึ ได้ตัวหนึ่งโอ้พี่น้อง เพิ่นเอากระสุนไปยิงนกได้นกตัวหนึ่งนี่ นกน้อยเพิ่นใส่ในกรงนี่พี่น้อง นี่ ยิงได้อ่ะหรือว่าจับได้
ให้ จับ
จับเอา โอ้เนาะ เพิ่นจับได้นกเพิ่นยิงแล้วจับได้นกน้อยตัวหนึ่ง นกนี่สิขายบ่ขายนกนี่
บ่
บ่ขาย เอาเอาไว้ ซักบ่อยู่อ่ะ
บ่
บ่อยู่ไปหยัง
อยู่บ้านลุง
ซักอยู่บ้านลม ไปหยังบ้านลมมัน
บ่ฮู้
บ่ฮู้ไปลิ้นเนาะ พอดู
พอไปซอกของกิน
พอไปซอกของกิน
โดย
แม่แม่ก็ไปไปหยัง
แม่อยู่บ้านลุง
แม่ก็อยู่บ้านลุม
โดย
อ๋อแม่กับซักไปบ้านลุมเนาะ
โดย กับแสงดี
กับแสงดี
โดย
เดี๋ยวนี้แม่นพ่อพ่อเราไปซอกของกินเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
นี่อยู่เฮือนละแม่นอุทัยอยู่ผู้เดียวเนาะ
โดย
เออ มื้อเช้ากินข้าวแล้ว
กิน
กินแล้วกินกับหยังมื้อเช้า
กินข้าวละละ
กินข้าวละล่ะ
โดย
โอ้ คือบ่ ปิ้งนกนี่กิน นกก็หาได้เด้ กินข้าวละล่ะเนาะ
โดย
โอ้ ตาสงสารไปเนาะเพิ่นกินข้าวละล่านี่ เดี๋ยวนี้ก็คืออยู่เฮือนนี่จะมีแต่น้องอุทัยผู้เดียว พ่อไปซอก ซอกกินไปหยังเก็บผักเก็บหน่อ
เก็บผัก
เก็บผัก
เปลี่ยนข้าว
เก็บผักมาเปลี่ยนข้าว
โดย
ข้าวกินก็บ่มีเนาะ
โดย
พ่อไปหาเลาะเก็บผักเก็บหน่อมาเปลี่ยนข้าวเนาะ
โดย
อ๋อแล้วซักคือบ่ไปนำพ่อน่ะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้ อ๋อ คือนี่เนาะก็พอดีอ้ายได้ผ่านมาทางนี้เนาะอ้ายก็จะได้ขึ้นมาเบิ่งเยี่ยมยามเบิ่งครอบครัวของน้องเนาะ
โดย
ก็คือมามื้อนี้ก็น้องศักดิ์ก็บ่อยู่พ่อก็บ่อยู่อยู่แต่น้องอุทัยผู้เดียวอ้ายก็จะขึ้นมาเบิ่งที่ว่าเรือนนี่นะก็มาเยี่ยมยามถามข่าวครอบครัวของน้องเนาะก็บ่มีไผอยู่อยู่แต่น้องผู้เดียวเนาะ
โดย
อันต้นกล้วยน่ะปลูกปลูกโดนว่ะ
ปลูกโดน
ปลูกโดนแล้วกกมะกล้วยนี่ไปเอาอยู่ไสมาปลูกเนี่ย
เก็บพุ่น
ไปขุดเอานำพี่น้องอยู่พุ่น
โดย
อ๋อแม่นไผปลูกแม่นพ่อปลูกอะแม่นแม่
แม่นเราปลูก
แม่นเจ้าปลูก
เรากับซัก
โอ้ศักดิ์กับอุทัยไปเอามาปลูก
โดย
อ๋อปลูกจักต้นแล้ว
ปลูกสี่ห้าต้น
สี่ห้าต้น
โดย
ให้ชวนอ้ายไปเบิ่งดูปลูกหยังแหน่
เด้อเด้อเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้บ่าวอ้วนก็สิให้น้องอุทัยนี่ชวนไปเบิ่งว่าเพิ่นเอาอิหยังมาปลูกได้เนาะตัวใดน้องเอามาปลูกน่ะตัวนั้นน่ะแม่นตัวนั้นติ
โดย
ลงไปจี้แม่
ลงลงไปจับเลยน้องน้องลงลงไปจับเลยตัวใดน้องปลูก
เราเฮ็ดนี่กับ
แม่นตัวนี้เนาะตัวนี้กับตัวนั้นเนาะ
กับนี่
ตัวนั้นเด้โอ้พี่น้อง
อันนั้นแม่นสักเฮ็ด
ปลูกปลูกได้จักมื้อแล้วมะกล้วยนี่นะ
สองสามอาทิตย์
สองสามอาทิตย์แล้ว
โดย
อ๋อมันคืนมันงามแล้วเนาะพี่น้องเนาะฝนตกตลอดเลยพี่น้องช่วงนี้นะตัวซักซักปลูกเท่านั้นเนาะ
โดย
เออคือว่าน้องซักเพิ่นจะได้ปลูกแถวนั้นเนาะตัวนี้จะเป็นน้องอุทัยปลูกปลูกสามต้นพี่น้องตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เนาะและสวนของน้องซักปลูกอยู่เบื้องนี้พี่น้องนี่เพิ่นน้องซักจะได้ปลูกเรียนแถวกันไปปลูกตามที่ว่าเป็นเขตแดนเนาะขอบเขตดินของน้องซักเพิ่นเนาะที่ว่าบ้านเพิ่นจัดสรรให้เนาะนี่จะมีหัวสิไข่เลยเนาะสิไข่งามขนาดพี่น้องนี่เพิ่นก็หาปลูกไม้นี่พี่น้องหัวสิไข่นี่งามขนาดเลย ตอนนี้ก็จะเป็นสภาพเรือนรวมๆพี่น้องเนาะ หลังจากที่ว่าสร้างก็โดนแล้วแหละไปพี่น้องบ่าวอ้วนก็บ่ได้มาโดนเติบเนาะนะโอ้พี่น้องมันเพิ่นจะมีองค์
จับตูดตะลอยเอ็ด
องค์ องค์น้ำเนาะ
ตูดตะลอยเอ็ด
นี่
อันนี้เด้
องค์น้ำนี่ก็จะเป็นที่ว่า
เทียบเทียบ
คูคิวเนาะ
เทียบเทียบ
คูคิวเพิ่นสร้างให้พี่น้องนี่
จับ
โอ้น้ำเต็มเลยพี่น้อง มันฝนตกมื้อเช้านี่ก็ฝนตกแห้งขนาดพี่น้อง
ตอนนี้ดิ
เลยย่างโยกแก้ว
บ่าวอ้วนมาก็ว่าถูกที่ลงนั่งไว้พี่น้องเนาะโอ้น้ำเต็มองค์เลยแต่แห้งสบายสะดวกสบายใส่น้ำนี่พี่น้องเย็นใสขนาดเลย จะเป็นทางครูคิวเพิ่นมาสร้างให้เนาะสำหรับกันอ่าองค์เก็บน้ำพี่น้องทางหลังออกแบบเพิ่นมันก็จะได้ทางอนามัยเป็นสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะเสียที่ที่ว่ามามื้อนี้ก็จะบ่ได้จวบที่ว่า
มากับดู
พ่อแม่น้องศักดิ์เนาะ
กับแม่
ก็เพิ่นก็ออกไปทำมา
กับแม่บ่อยู่
บ่
หากินซอกเก็บผักคักหนอมาขายเพื่อจะเปลี่ยนข้าวกินพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อยู่ในเรือน
ก็เป็นตาสงสารเพิ่นหลายเนาะอยู่เรือนก็จะมีแต่น้องอุทัยผู้เดียวพี่น้องโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนต้องขอลาท่านผู้ชมไปซ้ำนี้ค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะว่าจะเป็นคลิปแบบใดและอยู่ไสเฮาก็คอยติดตามและให้กำลังใจกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปซ้ำนี้แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง
จะเอานกไม่ใช่มา
เราจับ
จับเอาจับมาเบิ่งนก